สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับน้ำกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปแบบนานมากนานแบบนานมากนะคะ ประมาณเกือบสองเดือนได้ปะเออนะคะ ก็วันนี้กลับมาแล้วนะคะ สาเหตุที่หายไปนะคะ ก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกก็อยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันไม่มีคอนเทนต์ที่จะทำอะไรเนาะก็เลยแบบว่าพักก็มันอยู่แต่บ้านทำกับข้าวกินแล้วก็ทำความสะอาดบ้านนะคะ วนเวียนอยู่แค่นี้เนาะแล้วก็ออกไปซื้อข้าวกลับมาทำกับข้าวนอนดูหนัง ประมาณนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าเออมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเนาะก็วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตชีวิตให้ฟังกันคร่าวๆนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วเนาะที่ได้อัปเดตไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เรื่องวีซ่านะคะก็กำลังดำเนินการอยู่เนาะส่งเรื่องอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ process เหลือแค่รอนะคะ ทาง Immigration นะคะ ก็ได้ส่งจดหมายมาว่าเออให้รอระยะดำเนินการนะคะ เป็นเวลา หก เดือนเนาะใน หก เดือนนี้นะคะ น้ำก็จะต้องอยู่ในเนเธอร์แลนด์นะคะ ห้ามออกจากเนเธอร์แลนด์แล้วก็ห้ามแยกกับแฟนอยู่นะคะ เพราะว่าวีซ่าตัวเนี้ยค่ะ มันจะต้องอยู่กับแฟน มันจะต้องอยู่ด้วยกันนะคะ ที่บ้านเดียวกัน ถามว่าถ้าสมมติว่าเรื่องวีซ่าเสร็จแล้วได้ resident permit แล้วมี plan ที่จะทำอะไรต่อเนาะก็กะว่าจะทำงานเลยนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านเบื่อมากตอนนี้ก็คือแบบพอแล้วอะก็เลยแบบว่าคิดว่าอยากจะทำงานต่อเลยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะทำกับแฟนก่อนนะคะทำที่บริษัทแฟนเนาะเพราะว่าที่แฟนทำอยู่มันก็โอเคเนาะแล้วก็สวัสดิกงสวัสดิการอะไรต่างๆ มันก็โอเคเนาะคิดว่าจะทำไปก่อนนะคะ แล้วก็จะหาประสบการณ์ก่อน แล้วก็จะฝึกเรื่องภาษากับเพื่อนๆร่วมงานอะไรแบบนี้หาประสบการณ์ไปก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นอะถ้าเราอยากจะทำงานที่เราถนัดงานที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยโยกย้ายอีกทีก็ได้เนาะคิดว่าพอหลังจากที่เราทำงานได้งานทำแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งนะคะ จะย้ายออกจากที่อพาร์ตเมนต์นี้เนาะแล้วก็จะไปอยู่แบบว่ากับแฟนสองคนนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่รวมกันหลายคนนะแล้วมันหลายสิ่ง คือมันไม่ใช่อะไรนะคะ เวลาแบบว่าสมมติว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยสะดวกอะเออมันไม่ค่อยเป็นส่วนตัวเท่าไหร่เนาะก็คิดว่าออกไปอยู่กับแฟนสองคนจะดีกว่านะคะ แล้วก็มันจะสบายใจกว่าในทุกเรื่องนะคะ อย่างเช่นเอ่อเรื่องอาหารการกินอะไรแบบนี้เนาะเอออย่างเราอ่ะจะทำอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยเรากลิ่นมันแรงนะคะ แล้วเราก็แบบไม่กล้าเนาะแบบเออเกรงใจเขากลัวเขาเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าที่จะเออทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องแบบบางทีต้องแอบทำอ่ะเออแต่ว่าแฟนอ่ะก็บอกว่าไม่ต้องแอบอยากกินอะไรก็ทำเลย แต่ว่าไม่รู้ดิด้วยความที่เราเกรงใจเขาก็เลยคิดว่าเออถ้าสมมติว่าเราย้ายออกไปอยู่อะไรเงี้ยมันจะโอเคเนาะ ก็ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็คิดว่าจะซื้อรถด้วยนะคะ ก็มันเป็นแผนที่ระยะค่อนข้างไกลพอสมควร แต่ว่าก็เราก็มี plan กันไว้เนาะ เพราะว่าเราสองคนเป็นคนที่แบบชอบ plan ชอบแบบว่าวางแผนอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้นะคะ ก็จุดประสงค์ที่มาทำคลิปนี้นะคะ ก็คืออัปเดตชีวิตเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะออกไป Amazing Oriental นะคะ หรือว่าเป็น Asian Supermarket ของที่นี่นะคะ ถ้าอยากกินอาหารเอเชียนะคะ ก็จะต้องไปซื้อวัตถุดิบที่นี่นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่ามีทุกชาติเลยนะคะของเอเชียเนาะ ไม่ว่าจะอยากกินอะไรจีนไทย ญี่ปุ่น เวียดนามมีหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะว่าเออมันเป็นยังไงเนาะ วันนี้นะคะจะมาทำข้าวมันไก่ และเหตุผลที่จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ก็คือจะไปซื้อวัตถุดิบข้าวมันไก่เนาะ จริงๆแล้วอ่ะมันมีวัตถุดิบอยู่แล้วนะคะ ที่บ้านแต่ว่ามันขาดแบบบางอย่างเท่านั้นเนาะ ก็จะไปซื้อที่นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะคะว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวมารอติดตามกันจ้า นี่ก็จะเป็น outfit ของวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เป็น sneaker นะคะ เพราะว่าจะปั่นจักรยานไปเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปเนาะ แต่ลืม ลืมที่ล็อกจักรยาน <laughs> ต้องขึ้นไปเอาอีกรอบนึง มาแล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นที่จอดจักรยานเนาะ จะมีที่ให้จอดเยอะแยะเลย ที่เซ็นทรัลเนาะ เต็มไปหมดเลย ประมาณนี้ มีพวกผักแบบกวางตุ้งอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาท แล้วเราก็จะเอากิมจิไปนะ เพราะว่าอร่อยมาก ยี่ห้อนี้อร่อยมาก ผู้ฉันมาตามหาเบคอนนะจ๊ะ นี่ นี่เบคอนแช่แข็ง
Yeah.
ติดใจเวอร์ ติดใจมาก อร่อยไหม
อร่อยมาก
<laughs> นี่เนาะ How much that one? Five
ๆไป
ห้า หก ห้า ห้ายูโรนะ ก็ประมาณสองร้อย เอาอีก
Babe, it's so much.
<laughs> Cheap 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 ไปอีก อืม แล้วก็เป็นพวกแช่แข็งเนาะ ต่างๆ แหนมเหนิม มีหมด อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกชิ้น อืม นี่จ้า มียันขนุนเนาะ อันนี้เป็นมะละกอแช่แข็งเนาะ นี่เนาะ ปลาทงปลาทู ปลาสลงสลิดอะไรเขาก็มี กุ้งนะ กุ้งที่บ้านยังมีอยู่เลย แล้วก็จะเป็นพวกแบบ บะหมี่เกี๊ยว หมูแดง ติ่มซำ ไอติมต่างๆ คือแบบมีทุกอย่างของเอเชียเนาะ นี่ก็จะเป็นพวกซอสพริก นี่ก็จะเป็นพวกอาหารเกาหลี พวกโคชูจังอะไรแบบนี้เนาะ ซอสโคชูจัง อันนี้เป็นนมข้นหวาน อร่อยมาก ของคาร์เนชั่นก็มี นี่ก็จะเป็นพวกชา นี่นะ พวกซอสซีอิ๊วต่างๆ นี่เราจะมาซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว ก็จะมีพวกซอสของไทยอะไรอย่างเงี้ย ของน้ำปงน้ำปลามีหมดเนาะ อืม นี่ก็จะเป็นพวกอาหารกระป๋องเนาะ เงาะกระปงกระป๋อง กระทงกะทิ มีหมดเนาะ เหมือนบ้านเรานั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบหน่อมงหน่อไม้เนาะ เอาไว้ตำส้มตำ แกงส้มต่างๆ อันนี้อร่อย หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้ดองเนาะ แบบเยอะมากอะจริง หากินง่ายนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าจะอยู่ยาก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะ มาม่งมาม่า แล้วก็พวกบะหมี่เกาหลี อะไรอย่างงี้ ของไทยก็มี เต็มเลยจ้ะ อันนี้เป็นแบบถ้วย แล้วก็คือถามว่ามันแพงไหม สี่สิบห้าเซนต์ ก็ประมาณสิบกว่าบาท ซองละสิบกว่าบาท ประมาณนั้น อืม ผู้บอกว่าโคตรถูก ถูก cheap as fuck อันนี้เนาะ อันนี้คือใช้แทนเส้นใหญ่เนาะ มันเป็นแบบแผ่นแป้งเนาะ เออ ก็ใช้แทนเส้นใหญ่ ผัดซีอิ๊วอะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนอันนี้เป็นเส้นไอ้นี่ เส้นอะไรวะ <laughs> วุ้นเส้น อันนี้เป็นวุ้นเส้นเนาะ เก้าสิบเซน เก้าสิบเซน ก็ไม่ถึงสามสิบ ไม่ถึงสามสิบหกบาทอ่ะ อืม แบบของถูกนะเว้ย คือไม่ใช่ของแพงนะยุโรปอ่ะ นี่นะจ๊ะออกมาแล้วพร้อมกับซาลาเปา ไส้หมู แล้วก็คือกล้องไม่โฟกัสเป็นอะไรอ่ะ งง เออ เบลอไปหมดเลยจ้า ฮัลโหล ออกมากับซาลาเปายามค่ำคืน
I eat with paper. Mm, perfect.
อะไร you eat pepper อ๋อค่ะ ภูภูกูแดกกระดาษซาลาเปาแล้วเรียบร้อย กำลังจะกลับบ้านไปทำข้าวมันไก่กินเนาะ กี่โมงแล้ว ทุ่มกว่าแล้วเนาะ กินข้าวมันไก่ กี่ทุ่มมาเสร็จ นี่นะคะ คือสิ่งที่ได้มาวันนี้เนาะ มีกระเทียม มีข้าวสาร ขนม นู่นนี่นั่นเนาะ เต็มเลย มีปูอัดด้วย อันนี้เป็นหมูยอเนาะ ไม่รู้อร่อยปะลองซื้อมากินดู ลูกชิ้นปลาเนาะ กิมจิ ช็อกโกแลต นี่เลย หมูสามชั้นสไลด์ คือดีมาก หลัวจัดมาสองแพ็ค อันนี้เป็นขนมจีบเนาะ แล้วก็ อันนี้จะมาใช้แทนรสดีเนาะ มันเป็นแบบผง อืม น่าจะใช้แทนกันได้ อันนี้เป็นนมข้นหวานเนาะ อร่อย แล้วก็เป็นซีอิ๊วขาว แล้วก็เป็นไวน์ลิ้นจี่เนาะ เออ ไม่รู้เป็น ไม่รู้อร่อยไหม เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะลองกินดู ก็ประมาณนี้เนาะ เออ นี่ซื้อยาย้อมผมมานะคะ เดี๋ยวจะย้อมผมด้วยวันนี้ ทำหลายอย่างจังวะ นี่เนาะ เราก็มาต้มไก่เนาะ อันนี้คือไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเอาลงไปต้มเนาะ แต่ว่าก็คือต้มน้ำธรรมดาเนาะ ทำน้ำซุปแล้วก็เอาไก่ลงไปต้มเนาะ แล้วก็มีขิงด้วย ต้มกับขิงแล้วก็รากผักชีเนาะอันนี้ อันนี้ก็เตรียมหอมกับกระเทียมเนาะ จะเอาลงไปปั่นเพื่อจะทำกับข้าวมันตัวข้าวมันเนาะ ขิงนี่ก็จะเอาไปหุงกับตัวข้าวมันเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเอาไว้ทำน้ำจิ้ม อันนี้ก็จะลงไปปั่นน้ำจิ้มเนาะ อันนี้เนาะปั่นมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มกัน ก็จะเตรียมในส่วนที่จะเอาไว้หุงเนาะ แล้วก็เตรียมในส่วนที่จะเอาไว้อ่าโรยน้ำจิ้ม หุงประมาณส่วนหนึ่ง ทำน้ำจิ้มส่วนหนึ่งเนาะ โอเค เริ่มซอยเลยแล้วกัน ไม่โฟกัสเวอร์ พักก่อน แบบนี้ เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการปั่นน้ำจิ้มเนาะ อันนี้นะคะเป็นซีอิ๊วขาวเนาะ หกสิบกรัม ใส่ลงไปเลย แล้วก็ขิงเนาะ ขิงใส่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาไว้โรยหน้าครึ่งหนึ่งเนาะ เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่พริก สี่เม็ดไปกรุบๆ อันนี้ใส่น้ำส้มสายชูลงไป สามสิบ กรัมแล้วนะ น้ำตาลปี๊บเนาะ สี่สิบ กรัม ไม่ชอบกินหวานมาก นี่ใส่เต้าเจี้ยวไป แปดสิบ กรัมเนาะ ต่อไปจะใส่ซีอิ๊วดำหวาน สามสิบ กรัม นี่นะ ซีอิ๊วดำหวาน สามสิบ กรัม โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่น โอเคค่ะ ปั่นออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็น่าจะได้แล้วลองชิมดู อืม อื้อหือ ดี คือดีมาก เหมือนนั่งกินอยู่ร้านแบบ อื้อหือ ร้านหน้าโรงเรียน อร่อยนะคะ นี่เนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ลงไปบนหน้านะคะ ใส่ขิงลงไป Wait โอเค แล้วก็โรยด้วยพริก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ อืม นี่ ในขณะที่ เอ่อ เรารอเนาะ เราก็จะมาช้อนมันไก่ในต้ม ในน้ำซุปเนาะ เพื่อจะเอาไปทำข้าวมันนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักไก่ออกกันเนาะ แล้วก็จะมาไว้ในน้ำเย็นเนาะ น้ำเย็นจัด พอเราตั้งกระทะแล้วเนาะ เราก็ใส่น้ำมันไป เพราะว่าไอ้มันไก่เมื่อกี้มันมัน มันไม่ค่อยมันเนาะ แล้วเราก็ใส่ขิงลงไปนะคะ เพื่อจะผัดขิงให้หอม
Uh-huh, this my shit.
ผัดเจียวขิงให้หอมนะคะ Be careful baby โอเค เจียวให้มันหอมเนาะ นี่นะคะ เราก็ผัดขิงให้หอมเลยเนาะ แล้วเราก็ใส่ นี่นะ เป็นกระเทียมแล้วก็หอมลงไป ปุ๊บ เสร็จแล้วก็เจียวนะคะ ก็นี่นะคะ ซาวน้ำเนาะ แล้วก็ เราก็พักมันให้แห้งเนาะ แล้วก็เอาลง ให้ข้าวเม็ดมันแบบตึงๆเนาะ แล้วเราก็จะเอาไปหุงนะคะ มันลงหม้อนะคะ ก็ใส่ลงไปในปริมาณปกติที่หุงเลยนะคะ ปกติที่หุงคือไงอะ หนึ่งข้ออย่างเงี้ยเหรอ กูถามใครวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวนะคะ ไปหุงเนาะ เวลาหุงก็ปกติเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ หน้าตาข้าวมันไก่ของเราก็เสร็จแล้วเนาะ กับน้ำจิ้มเลิศๆนะคะ ก็ถือว่าวันนี้นะคะ ประสบความสำเร็จเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ารสชาติมันจะใช้ได้สมกับหน้าตาหรือเปล่าเนาะ <laughs> นี่นะคะ หืม นี่เนาะ แล้วก็ตักไก่นิดนึง อื้อหืออร่อยไหม
อร่อยมากๆอืม
โอ้โห คือทีเด็ดมาก เหมือนกินหน้าโรงเรียนเลยอะ ก็ต่อด้วยเฉาก๊วยเลยนะคะ อันนี้เนาะ เฉาก๊วยนี่ซื้อมาจากร้าน Amazing Oriental เนาะ ก็อร่อยนะคะ รสชาติก็เฉาก๊วยอะ อืม อันนี้ก็คือเอามาสับ แล้วก็ใส่ไอ้นี่เนาะ น้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ น้ำตาลปี๊บเนาะ ละลายน้ำ แล้วก็ใส่เฉาก๊วยลงไป แล้วก็แช่เย็นเนาะ โอ้โห แบบฟินมาก ดีมาก พ่อบ้านล้างจานอยู่นะจ๊ะ
เฮ้ย
ก็วันนี้นะคะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ เอ้า เป็นไรอะ
เป็นไรอะไรอะไร
<laughs> เป็นอะไร เป็นอะไร
อะไร
What's wrong?
Nothing.
ก็วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามมาถึงตรงนี้เนาะก็ถ้าถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Bye.
เฮ้ยอ้วนจังอะ so fat เอาใหม่เลย
I like fat.
เอาใหม่ เอาใหม่ได้ไหม
I like fat.
<laughs> kidding kidding บ๊ายบาย <laughs> อะไร ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง